นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาสีสันสิเลยครับ แกงปลาดุกใส่ใบชะพลูครับหรือใบอีเลิดนะครับเนี่ยพี่น้อง มาครับเสร็จแล้ว มาครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าครับผมสติคนโกโจคนเดิม หายหน้าหายตาไปหลายอาทิตย์ครับประมาณสองอาทิตย์ ผมมีเวลาคลิปเลยครับพี่น้อง นี่ครับมามื้อนี้อยากกิน นี่ครับแกงปลาดุกใส่ใบชะพลูนี่ครับ อ่าครับกับไอ้ใบย่อเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาผงนัว เครื่องปรุงรส นี่ซอสปรุงรส มีน้ำมันหอย ครับนี่ก็มีนี่แหละครับพี่น้องนี่พริกแกงครับ อ่าสำเร็จรูปเลยครับมื้อนี้มาครับ พร้อมแล้วมาครับบ่ต้องรออะไรอย่าห่าง ไปเลยครับไป มาครับพี่น้องน้ำน้ำมันร้อนแล้วครับพี่น้องมา ใส่เลยครับนี่ครับผัดพริกแกงเลย ขั้นตอนแรกผัดพริกแกงเลยครับ มาครับหอมแล้ว ได้ผัดได้ทีแล้ว ใส่ปลาไปเลยครับ นี่ครับปลาดุกล้างเรียบร้อยแล้วครับ ล้างน้ำเกลือขยำน้ำเกลือแล้วสาแล้วครับนี่ครับ หายบ่มีมือมีหยังแล้วครับใส่ไปเลย อืมกลิ่นสุดยอดเลย ได้ที่แล้วครับเติมน้ำลงไปครับ น้ำลงไปหน่อยนึง
อ๋อ กินชุดมาเลยครับพี่น้อง พริกแกง
มาครับมาเติม เครื่องปรุงกันเลยครับอันดับแรกใส่ผงนัวไปหนึ่งหน่อยครับ นี่ครับ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายครับมักแซ่บหลายก็ใส่หลาย บ่มักแซ่บบ่ต้องใส่ นี่เลยครับมา น้ำปลาครับ ปลาจากสองช้อน ซอสปรุงรสครับ ประมาณสองช้อน นี่ครับ ผงปรุงรส นี่ครับเบิ่งเอารส น้ำมันหอยช้อนครับ แป๊บเดียวสุกแล้วครับปลาดุก เดี๋ยวเกี่ยวไปหน่อยให้มันนุ่มๆกัน นี่ครับขั้นตอนต่อไป ใส่ผักอีเลิดนี่ครับ ใบชะพลูแล้วเขาเรียกผักอีเลิดภาษาอีสาน แต่ว่าคันผักอีเลิดมันบ่สิสุภาพครับพี่น้อง คันอยากให้สุภาพกว่านี้ครับต้องเป็นผักนางสาวเลิศครับพี่น้อง <laughs> เมื่อพี่น้อง <laughs> ผักนางสาวเลิศคันเป็นตลกนะ ฮาตึมเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับใส่ลงไปเลยผักนางสาวเลิศครับ นี่แหละครับใส่ลงไป ข้าวคั่วหัวปลาครับ อยากใส่ยังไงใส่ครับพี่น้อง พอมาแซ่บครับ บ่มีสูตรตายตัวนะครับพี่น้อง มีหยังก็ใส่ไป เฮ็ดสไตล์บ้านเฮา อีสาน กินง่ายๆมีหยังก็กินได้ครับพี่น้อง สไตล์อีสานกินง่ายๆ บ่พิถีพิถันมาได้ครับพี่น้องนี่ครับสีสันมัน นี่ครับ ต่อไปก็นี่ครับ ผู้ใดอยากให้คนยกย่อชมชอบนะครับ นี่ครับผักนี่เลยครับ อยากให้คนนิยมนี่ครับนี่ครับใบย่อครับใส่ไป นี่ครับ สีสัน สวยสดงดงามครับพี่น้อง สไตล์ลุงโจ้ครับเฮ็ดง่ายๆออกมาสีสันน่ากินครับ ซิมเบิ้งเลยครับพี่น้องมานี่ ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวปั๊บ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 ซิมเบิ้ง น่าจะแซ่บอยู่วะ อืม ลืมพี่น้องนึกว่าลืมยัง นึกว่าลืมยังครับพี่น้องใส่น้ำตาลจักหน่อยตัด ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องลืม น้ำตาลปี๊บจักหน่อยหนึง ใส่ทีละบัน เค็ม เผ็ด นัว ตัดหวานจักหน่อยพี่น้อง นี่แล้วบัดนี้ หอมพี่น้องหอมหอม หอมใบนางสาวเลิศพี่น้อง นี่ละเดี๋ยวได้ทีแล้วบัด นี่ครับ สีสัน แกงปลาดุกใส่ใบ นางสาวเลิศครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หน้าตาสีสันเป็นสีละ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาสีสันสิเลยครับ แกงปลาดุกใส่ใบชะพลูครับหรือใบเลือดนะครับเนี่ยพี่น้อง มาครับเสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วปิดเตาแก๊สเลย นี่แหละครับพี่น้อง แกง ปลาดุก ใส่ใบชะพลูครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งปิ๊งๆแล้วนะครับพี่น้อง จะได้มีกำลังใจและทำคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ